จังหวัดตากเป็นจังหวัดในภาคเหนือตอนล่างของไทย มีพื้นที่มากเป็นอันดับสี่ของประเทศ มีอาณาเขตติดต่อจังหวัดอื่นๆถึงเก้าจังหวัด นับเป็นจังหวัดชายแดนที่สำคัญจังหวัดหนึ่งของไทย โดยมีพื้นที่ห้าอำเภอติดชายแดนประกอบด้วย อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ และอำเภออุ้มผาง ติดต่อกับรัฐกะเหรี่ยง ประเทศเมียนมา มีความยาวตามแนวชายแดนรวม ห้าร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร เป็นเขตแดนทางบก หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร และเขตแดนทางน้ำ สามร้อยสามสิบหก กิโลเมตร และมีหมู่บ้านของอำเภอชายแดน สามร้อยสามสิบห้า หมู่บ้าน มีหน่วยเฉพาะกิจราชมนู เป็นหน่วยกำลังป้องกันชายแดนที่รับผิดชอบพื้นที่ ขึ้นตรงต่อกองกำลังนเรศวร ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สาม ปฏิบัติงานตามพันธกิจสามประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก คือพันธกิจการเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดน พันธกิจการจัดระเบียบพื้นที่และการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน และพันธกิจการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยมีที่ตั้งหน่วยอยู่ในพื้นที่บ้านห้วยหินฝน ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ปัจจุบันมีพันเอกพงศธร นิพยะ เป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ จากสภาพปัญหาภายในประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจของประเทศ ส่งผลให้มีการกระทำผิดตามแนวชายแดน ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยมีปัญหาที่สำคัญคือ ปัญหาการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ปัญหายาเสพติด ปัญหาการค้าอาวุธสงคราม ตลอดจนปัญหาการกระทำผิดที่เกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมายตามแนวชายแดน ซึ่งหน่วยงานด้านความมั่นคงได้ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง โดยวิธีการแก้ไขและป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย ประการหนึ่งคือ การจัดตั้งจุดตรวจด่านตรวจเพื่อความมั่นคงตามแนวชายแดน เพื่อควบคุมการใช้เส้นทางในการกระทำผิดกฎหมาย ซึ่งในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยเฉพาะกิจราชมนู มีเส้นทางหลักจำนวนสี่เส้นทาง เป็นเส้นทางระหว่างอำเภอชายแดนกับอำเภอชั้นในจำนวนสองเส้นทาง คือเส้นทางหมายเลขหนึ่งสองเชื่อมต่อกับอำเภอเมืองตากกับอำเภอแม่สอด และเส้นทางหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าเชื่อมต่ออำเภอบ้านตากกับอำเภอแม่ระมาด และเป็นเส้นทางระหว่างอำเภอชายแดนจำนวนสองเส้นทางคือ เส้นทางหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้า เชื่อมต่ออำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด และอำเภอท่าสองยาง มุ่งเข้าสู่อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน และเส้นทางหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ เชื่อมต่ออำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ และอำเภออุ้มผาง โดยมีการจัดตั้งจุดตรวจ ด่านตรวจรวม สามสิบเจ็ด แห่ง ครอบคลุมเส้นทางหลักทั้งสี่เส้นทาง เพื่อป้องกันและป้องปรามการกระทำผิด ตลอดจนจำกัดเสรีในการใช้เส้นทางในพื้นที่รับผิดชอบ และในจำนวนนี้ ได้กำหนดให้เป็นจุดตรวจจุดสกัดเข้มแข็ง ซึ่งจะปฏิบัติงานต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จำนวน แปด จุด โดยจุดตรวจด่านตรวจหลักที่สำคัญ เพื่อป้องกันและป้องปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ ที่มุ่งเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของประเทศ คือจุดตรวจร่วมบ้านห้วยหินฝน ตั้งอยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งสอง บ้านห้วยหินฝน ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมาย เส้นทางจากอำเภอแม่สอด มุ่งสู่อำเภอเมืองจังหวัดตาก โดยมีการสนธิกำลังในการปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จำนวน แปด หน่วยงาน ประกอบด้วย ทหาร ตำรวจ ตำรวจตระเวนชายแดน ฝ่ายปกครอง ศุลกากร ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง กรมป่าไม้ กรมประมง
หน่วยเฉพาะกิจราชมนูได้จัดกำลังในการป้องกันชายแดนรวมถึงการแก้ปัญหาความมั่นคง ต่างๆบริเวณแนวชายแดนจึงต้องมีการจัดตั้งจุดตรวจเพื่อทำการ ตรวจสอบการกระทำผิดกฎหมายในทุกรูปแบบนะครับ โดยเรามีจุดตรวจทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด จุดตรวจในสี่เส้นทางหลักแล้วก็มีจุดตรวจเข้มแข็งที่ปฏิบัติงาน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย แปดจุดตรวจปัญหาที่เราพบปัจจุบันก็คือปัญหายาเสพติดปัญหาการ แรงงานต่างด้าว หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายปัญหาการนำเข้าวัวควายการนำเข้าพืชผลการเกษตรที่ลักษณะที่ หลบเลี่ยงกฎหมาย สำหรับจุดตรวจห้วยหินฝนนี้เป็นจุดตรวจที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากเป็นเส้นทางที่สั้นและเร็วมีการคมนาคมที่สะดวกนะครับเข้าสู่พื้นที่จังหวัดตากเนี่ยภายในหนึ่งชั่วโมง ดังนั้นการกระทำผิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติด เรื่องของแรงงานต่างด้าวเรื่องของ การกระทำผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยก็มักจะใช้เส้นทางนี้ในการนำของผิดกฎหมายต่างๆเข้าพื้นที่ภายในครับการปฏิบัติงานของเราทำงานทั้งสิ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงแม้ว่าในบางครั้งเราจะ ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้รถได้ทุกคันแต่อย่างไรก็ตามทหารแล้วก็กำลังพลของทุกหน่วยงานเนี่ยก็ร่วมกันมุ่งมั่นเพื่อทำการที่สกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่ ด้วยความอดทนแล้วก็เสียสละเพื่อจะให้การจัดระเบียบแล้วก็การแก้ปัญหาชายแดนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
จุดตรวจเพื่อความมั่นคงชายแดนบ้านห้วยหินฝน หรือที่เรียกว่าด่านตรวจห้วยหินฝน ตั้งอยู่ที่ถนนหมายเลขหนึ่งสองตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เป็นถนน ที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดตากและอำเภอแม่สอด ซึ่งเปรียบเสมือนประตูที่เข้าสู่ห้าอำเภอชายแดนและออกจากอำเภอชายแดนเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของประเทศ ปัจจุบัน มีเจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ จากหน่วยงานอื่นๆปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความเข้มแข็งอยู่ที่ด่านแห่งนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นการปฏิบัติงานร่วมกัน สำหรับงานที่ปฏิบัติเป็นงานปฏิบัติเพื่อป้องกันการลักลอบและกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ สำหรับปัญหาเกี่ยวกับการลักลอบนำยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของประเทศได้มีการนำสุนัขทหารจากหมวดสุนัขทหารกองกำลังนเรศวรมาช่วยตรวจสอบตรวจค้นยาเสพติด ปัญหาการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ส่วนใหญ่เป็นการอำพรางมากับรถขนพืชผลการเกษตรก็ได้มีการตรวจค้นอย่างละเอียดโดยการเปิดผ้าใบที่อยู่ด้านหลังรถ หรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การนำสินค้า หนีภาษีเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของประเทศจะมาในลักษณะการมากับรถขนส่งวัสดุก็มีการสุ่มตรวจกล่องพัสดุร่วมกับเจ้าหน้าที่ศุลกากร ซึ่งปัญหาต่างๆหากตรวจพบ ก็จะมีการนำไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเกี่ยวกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นเรื่องสินค้าหนีภาษีก็จะมีการดำเนินคดีเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ศุลกากร มีการตรวจจับการลักลอบเข้าเมืองก็จะปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากหรือปัญหายาเสพติดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
และในห้วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา จุดตรวจด่านตรวจที่มีผลการจับกุมผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวน สองร้อยสามสิบหก ครั้งรวม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบุคคลสัญชาติเมียนมาลักลอบหลบหนีเข้าเมือง จับกุมยาเสพติดจำนวน สิบสอง ครั้ง ผู้ต้องหา สิบห้า คนยาบ้า สองหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เม็ด และการกระทำผิดอื่นๆอีกจำนวนมาก หน่วยเฉพาะกิจราชมนูและหน่วยด้านความมั่นคงในพื้นที่ จะยังคงปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งและอดทน เพื่อความมั่นคงของประเทศต่อไป